คนใจสูงเขาเรียกคือมนุษย์ คนใจสูงต้องรู้คุณรู้เมตตา รักสถาบัน รักชาติศาสนา มีความศรัทธารู้คุณค่าความเป็นไทย ได้เกิดเป็นไทยสมบูรณ์ดีเหมาะสม ดินดีอุดมพืชพันธุ์ธัญญาหาร เคารพศรัทธา พี่น้องลุงป้าครูอาจารย์ แสนเบิกบานสิทธิเสรีมีสุขใจ เกิดเป็นไทยมีดินแดนสยาม มีภาษาหนังสือภาษาไทย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเมืองคู่เมืองไทย จงภูมิใจจงศรัทธากันเถิดเอ่ย ให้จงภูมิใจให้จงรักษาประเทศไทย นกยูงมีงามที่ขน เกิดเป็นคนมีดีที่ใจสูง รู้คุณค่าเมตตาช่วยเจือจุน นับว่าเป็นบุญชาตินี้ได้เกิดเป็นไทย นับว่ามีบุญอยู่ใต้ใบบุญแห่งองค์ราชา นับว่ามีบุญที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินไทย